อ้าวไม่ลง เฮ้ย rebound ได้เว้ย โอ้ย มันโดนตบง่ายเว้ยท่านี้ท่าไขว้หลังอะ ไป อุ้ย เขาบอกมินิ เนี่ยมันโดนตบง่ายท่านี้ ไป เสร็จไป เนี่ย มันตบทุกลูกเลยอะ เอาหน่อยเพื่อนคิเซะ ส่งมาก่อนดิ โอ้โห จบแล้วคิเซะ เหมือนจะลองไง ลอง ลองท่าอย่างเงี้ย
本気とかないわ。
ก็เข้าใจได้นะครับ
だるいし。
สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแรงค์เล็กๆน้อยๆอีกเช่นเคยนะครับผม ก็เล่นสัก สองตาเหมือนเดิมนะครับผม เวลามีน้อย <laughs> นะครับ ก็ในแพทนี้นะครับ มีตัวละครใหม่มานะครับ ก็คือ คิเซะเรียวตะร่าง Perfect Copy นะครับ นี่ร่างนี้
会場の着せっての。
ก็พวก skill นี่สามารถไปดูไลฟ์น้องเซนล่าสุดได้นะครับ น้องเขาเล่นคิเซะ Perfect Copy ไว้นะครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับผม ผมพอร้อยนะครับ พอร้อยแล้วก็ หกหกแล้วนะ ก็ rune rune หก rune เต็มสามร้อยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม rune ที่ผมใช้นะครับ โอเค แล้วก็ rank ผมตอนนี้ อยู่ rank ทองครับ rank ทองห้าหนึ่งดาวนะครับผม ไปดูว่าดาวผมจะเพิ่มหรือจะลดนะครับ โอเค ไปดูกันเลย มาฮะ เกมนี้ เรามีคิเซะ Perfect Copy นะครับ ทีมเรา ส่งให้อย่างเดียวเลยเพื่อน ไป อ้าว อ้าวไม่ลง เฮ้ย rebound ได้เว้ย โอ้ย มันโดนตบง่ายเว้ยท่านี้ท่าไขว้หลังอะ ในการ์ตูนคือมันมันฟาวไง ฟาวลงไง แต่นี่มันไม่มีฟาวไง มันตบง่าย ฮึบ โอ้โหโคกโหอีก คิเตะร้อนวิชาเปล่าครับเนี่ย อุ้ยหักขาได้ด้วย เรียบร้อย
無駄っすよ。
今の俺は誰にも止められない。
เพื่อนให้เรา assist หน่อยดิ โอ้โห เล่นคนเดียวเราก็ไม่มี assist ดิ สวย เฮ้ยรบกวนนะเพื่อน สวย
もらい。
ไป เฮ้ย เขาบอกมินิ นี่มันโดนตบง่ายท่านี้
よ。来い。いけるいける。
มันโดนตบง่ายครับท่าไขว้หลัง ไป
先輩。
เต้นไป
こいつ。
เนี่ย โดนตบทุกลูกเลยอะ
よ。決着をつけるぞ。決着をつけるぞ。
โดนอืมนึกว่าโดน
いけるいける。
พิเศษเปลี่ยนท่ามั้งเฮ้ย
よし。
เต้นไป รุ่นพี่ เออ ได้แอสซิสต์แล้วเว้ย
誰にいつ丸くなったって。
มีอันติเราก็จะมาช้า ถ้าเขาเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับ เอาเราเป็นตัวไอ้นี่ก็ได้
よこせ。
โอ้ย ออร่าสีแดงว่ะ
よこせ。
ปึ๊บ
来い来い。
rebound โอ้โห rebound ไม่ได้
よ。来い。
เฮ้ย โอ้กาแสกเลยเหรอ เฮ้ย rebound
よ。来い。
ยิ่ง rebound เก่งอยู่เลย
よ。悪い。
อืม มาหน่อยเพื่อนคิเซะ ส่งมาก่อนดิ
あいつは任せてほしいっす。
โอ้โหจบแล้วคิเซะ
決着をつけるぞ。
เหมือนจะลองไง ลอง
よこせ。
ลองท่าอย่างเงี้ย
本気とかないわ。
ก็เข้าใจได้นะครับ
だるいし。
แต่ควรไปลองที่ซ้อมนะ
先輩。
รุ่นพี่ โอ้โห ไม่ลงอีก
もらい。よし。
เต้นไป
先輩。
ต้องลงแล้วล่ะ
宣戦布告ってやつっす。
ลงกระท่อนกระแท่นด้วย รุ่นพี่ โอ้โห
よ。
ออร่าสีลุ้งนะครับ ออร่าสีลุ้ง โอ้โห แม่ง โล่งเลย หกหกนะครับ ฮิวโร่เขา โอ้โห ยังทันอีกเหรอ โอ้ย rebound ได้เว้ย พิเศษเขาหลอก อื้อหือ rebound ก็แพ้
今は敵だ。
ยอมแพ้อีก โอ้โห
てめえ。ナイスパス。先輩。
เป็นไป
誰がいつ丸くなったって。
อัพกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย พิเศษเนี่ย โอ้โห อันตีเพิ่งมา
決着をつけるぞ。いけるいける。
ทันไหมว่า
俺が打つときは称える準備だけしとけや。決着をつけるぞ。
อื้อหือ บูรีบาวให้ได้หน่อยดิเพื่อน
決着をつけるぞ。ミラージュシュート。
แพ้อย่างนี้ พิเศษเราไม่ค่อยช่ำนะ
こっちだ。行くぞ。よよ来い。
โอ้โห โดนสกรีนอีก
これならいける。
สิบแต้มไม่ทัน
こっちだ。よ来い。よこせ。
นะครับ
今は敵だ。
本気とかないわ。
เมื่อสกิบาระตอนแรกยัง
だるいし。
rebound ดีอยู่เลย อ่ะมาสิ เออมูลาว่ะ
誰がいつ丸くなったって。
ใช่ป่ะ
決着をつけるぞ。来い。
เฮ้ยจะมาแสกเรางี้เหรอ
も
rebound สวย
らい。よし。
ปึ๊บ นี่แน่แสก
ざま。
ไม่น่าทันนะดูจาก
よこせ。決着をつけるぞ。
จากรูปการ
決着をつけるぞ。
สวย
もらい。よし先輩。
เอา ไป โอ้ไม่แสกวะ เข้าแล้ว rebound ก็ไม่ได้อีก
よ。んじゃ遠慮なく。
เออ
行くぞ。
มันติมาเจ็ดวิสุดท้าย
俺が打つときは称える準備だけしとけや。
ทันอะไรละเพื่อนโอ้
よこせ。来い。今は敵だ。こっちだ。
เกมนี้เรามีตัวคำสึ ไม่ใช่ว่าคามาสึดิฮายาคาวะเออ ตัวใต้แป้น สู้ไหวหรือวะ
ナイスパス。
すいません。適当にパスもらえませんか。
うおーよーし、行くぞ、やるぞ、トングゾイバウンド。
เออ ไม่มีตัวทำแต้มหลักนอกจากเราแล้วปะเนี่ย เรามัน ต้นเกมเราซัดด้วยดิ
もらい。
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยได้อยู่เว้ย
やっちった。よし。
โผล่ไป
すいません。適当にパスもらえませんか。
よし。
เฮ้ยมูลา
すいません。
เออ
適当にパスもらえませんか。
ナイスパス。
เอา
うおーよーし、行くぞ、やるぞ、トングゾイバウンド。
ไหน พูดแก้เทิร์นโอเวอร์ไปก่อน
俺が決めるんだ、俺が決めるんだ。
สวย
ナイスパス。
僕はすいません。影だ。
อื้อหือ
適当にパスもらえませんか。
うおーよーし、行くぞ、やるぞ、トングゾイバウンド。よし。
คามาสึ ไป แตกหืม
やりますよ、やりますよ、おい、
โอ
練習の成果を今こそ。
้ เราต้องชูดครับไม่ชูดไม่ได้ครับ
ああ、もうこれ以上無理だ。
อุ้ย ฮายาคาว่าเราบล็อกดีจัด สวย อื้อหือเฮ้ยได้อยู่
今度こそ
kuroko
よし。
ปึ๊บอื้อหือ คือผมชูดแสก
ああ、もうこれ以上無理だ。
ตลอดเลยนะว่ามัน ยังไม่มีอันติไงมันยังฉีกตัวไม่ได้
ああ、もうこれ以上無理だ。
เปิดแล้วเพื่อนนายบล็อกมาเยอะแหละ
すいません。適当にパスもらえませんか。
よし。
นี่แน่โล่ง
ざまあ。
ปึ๊บปึ๊บนั่นไงว่าแล้วเราจะเข้าไปรอใต้แป้นมันต้องชูด
もらい。
นี่โดนบล็อกเว้ยสวย
僕は勝負はやってみなければわからないと思います。
ナイスパス。
ส่งก่อนส่งก่อนเอา เนี่ยเขาว่า แหม สิด้วย
物足りなかった分思いっきり行かせてもらうぜ。
ยังไงครับยังไงครับ โอ้ความเร็วความเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาอย่าเขาว่าเราบล็อกนะดังสี่สิบห้า นี่แน่บอกแล้ว ไป
すいません。適当にパスもらえませんか。
よし。
รอก่อนอุ้ยอือหือสติล
すいません。適当にパスもらえませんか。
อู้
いいね。
โอ้ไม่โดนสติล
そう来なくちゃな。
僕はすいません。
เอาเอาไปก่อน
適当にパスもらえませんか。
จูดโล่งอื้อหือ
やりますよやりますよ、おい、練習の成果を今こそ。
俺が打つときは称える準備だけしとけや。
ตีละ ไม่ไหวละ
すいません。
ปึ๊บ
適当にパスもらえませんか。
นี่แน่
ざまあ。
จังหวะนี้แหละอือโอ้โหเขาพยายามซ้อนเรานะหมายความว่าส่งละ
すいません。適当にパスもらえませんか。すいません。適当にパスもらえませんか。
ตรง
すいません。適当にパスもらえませんか。
แสกอืมไม่แสก
もらい。
นี่ อุ้ย
すいません。適当にパスもらえませんか。
เราจะกดไอ้นี่ไง
よし。
すいません。
W
適当にパスもらえませんか。
ทำให้มันแดชยิงเลยปุ่มปุ่มกันผมกด W ไง ไม่คิดตัวเองสติลได้
物足りなかった分思いっきり行かせてもらうぜ。
すいません。
ฟึบฟึบฟึบโอ้โหเร็วจัดคาซามัสึ
適当にパスもらえませんか。
ざまあ。
แต่เราแทรกไงยื้อไว้เจ็ดแต้ม มีโอกาสชนะ สวย โอ้โหบล็อกอย่างนี้
すいません。適当にパスもらえませんか。すいません。
ส่งก่อนส่งก่อน
適当にパスもらえませんか。
โอ้โห ทำไมเลล่ะเพื่อน
バスケ。
僕はすいません。影だ。適当にパスもらえませんか。
อืมคาซามัสึเขาเห็นได้ไงวะนะ
やりますよやりますよ、おい、練習の成果を今こそ。
อุ้ยอื้อหือแย่ละแย่ละส่งเวลาดิ
すいません。適当にパスもらえませんか。すいません。
พวก
適当にパスもらえませんか。
ถือบอลนานไม่ได้เดี๋ยวคาซามัสึพุ่งสติล
すいません。適当にパスもらえませんか。
นี่แน่ต่อขาลง ทีมไม่ได้หวือหวานะตำแหน่งแต่แบบเล่นดีจัด เนี่ย เพื่อนบล็อกดีแล้ว โอ้โหยกเครดิตให้เลยเนี่ยอ่ะ ก็พอได้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับผม สักสองเกมเนาะ ก็แพ้บ้างชนะบ้างปนกันไปนะครับ ก็พอดีว่ามีเพื่อนร่วมทีมจับคิเสะมานะครับ แต่ว่าเหมือนเขายังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะ <laughs> โดนตบรัวๆเลยนะครับผม โอเค ก็ฝากคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผม ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันอีกนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย